สวัสดีครับพบกับช่องสีชมพูกับแอดมินสีชมพูนะครับผมก่อนอื่นก็เลย ต้องขอกราบขออภัยทุกท่านจริงที่ศาสตร์มืดไม่เข้านะครับไม่เข้าจริงคือหลุดจริงๆนะครับแล้วก็หลายๆเจ้าหลายๆโพย ที่ดังๆหลุดหมดเลยนะครับให้แอดมินดูนะเดี๋ยวมารีวิวกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ละเจ้านะครับในบางส่วนนะที่ มีนะครับผมก็ จะต้อง ขอโทษจริงๆนะครับขอโทษจริงๆแอดมินก็คือแบบช็อกไปเลยก็คือ จริงๆเลยก็คือแบบไม่ได้เสียใจที่ไม่ถูกนะแต่ว่าคือหมายว่าที่ซื้อไม่ถูกนะแต่ว่าเสียใจที่ทำให้FC ทุกท่านนะครับไม่ถูกไปด้วยนะครับผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผม เดี๋ยวก็จะพยายามใหม่แล้วกันนะครับในงวดหน้านะครับก็เรื่องใหม่แล้วกันนะครับ คือการที่เราแบบ ซื้อหวยเองเนาะเราก็ผิดคนเดียวเราก็ผิดคนเดียวนะแต่ว่าการที่เราแบบ ทำให้ FC นะครับแต่ว่าคนที่ตามมาเนี่ยผิดไปด้วยเนี่ยเราก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะครับผมต้องขอโทษจริงๆนะครับผมเรามาเริ่ม กันนะครับแล้วก็ไปต่อนะครับ มาดูโพยที่ลงแล้วมันถูกบ้างแต่ว่าคือแทบน้อยมากน้อยมากที่ถูกจริงๆนะครับนี่ก็คือ เราลองมีรีวิวดูเพื่อจะได้ตามต่อในงวดต่อไปนะครับโพยหนึ่งนะครับที่ออกมานะครับของ Lotto Matrix นะครับผม I mean แล้วก็ติดตามแล้วล่ะเดี๋ยวมินจะมาลงให้แล้วกันนะครับถ้าเกิดงวดได้อะไรนะครับมินจะลงให้แล้วกันซึ่งมันก็เหมือนมันถูกทั้ง2ตัวด้วยนะ2ตัวแล้วก็มี3ตัวด้วยแต่ว่ามันมีหลายชุดนิดนึงนะครับของ Lotto Matrix แต่ว่างวดก่อนไอมินลงให้แค่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับผม เพราะว่า มันเพิ่งมานะเพิ่งมีกระแสมานะครับประมาณนั้นนะครับ ซึ่งตัวที่เป็นของแท้นะก็คือให้2กับ8ก็คือว่าเข้าเนาะมันเป็น0 1 2เหมือนกับเป็นเลขเรียงนะ0 1 2เหมือนวันนี้ที่ออกแล้วก็ล่างเป็น0 6เนาะ ก็คือ0 1 2ก็เข้านะครับผมตัวนี้ก็ถูกเนาะ เดี๋ยวเราตามต่อในงวดหน้านะครับอันนี้คือประวัติเก่านะครับผม919นะครับเข้านะครับแล้วก็642นะครับเข้านะครับอันนี้ก็เป็นงวดที่3ที่เข้านะครับผม ของ Lotto Matrix นะครับผม ตัวก็จะมีของแท้ที่จะอยู่ในมีกรุ๊ป ไม่จำชื่อกรุ๊ปไม่ได้นะครับแต่ว่าตัวก็จะเป็นแบบใช้ชื่อ Lotto Matrix นี่แหละในการ แจ้งโพยต่างๆนะครับผม อีกอันนึงนะครับของ Ad9 เนี่ยก็คือ ตัวชุดตัดมันก็เหมือนเข้านะก็คือเข้าวิ่งแล้วกันแปลว่าเข้าวิ่ง2เนาะเข้า2วิ่งเนี่ยตัวก็มีตัวเนี้ยที่เป็น2 1 1 2ตัวนี้ในชุดตัดนะครับผม ออมสินไอ้ไม่ได้ดูว่าเป็นยังไงแต่ว่าค่อนข้างแม่นกับออมสินแต่ว่าเหมือนจะถูกนะ เหมือนจะถูกออมสินนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนเลขตอกเป็นแบบ1 2 2 1ประมาณนี้แหละมันจะเข้าอยู่นะครับ20อะไรประมาณเนี้ย ก็จะมีประมาณนี้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ตรงนะเป็น0220หรือเปล่าเนี่ยนะครับผมแต่ว่า ไอ้ไม่ได้ตามนะครับผม ช็อกกับหวยรัฐบาลอยู่ <laughs> แล้วก็หวยรัฐนะครับมี06ตัวแรกเลยนะครับก็คือเข้านะหวยรัฐตัวนี้นะครับผมในชุดนี้นะครับผมของ เราดูเน้นหวยรัฐกัน06นะครับ06ตัวนี้ก็คือเข้านะแต่ว่า12เนี่ยตัวชุดเต็มนี่ไม่มีนะครับแต่ว่าชุดนี้มันจะมีเป็นแบบ721นะครับ แล้วก็คือ06เข้านะครับของแอดไนครับตามที่มินบอกนะก็คือเข้าก็คือแอดไนค่อนข้างแม่นนะครับแม่นแม่นครับอันนี้ก็เลยได้เอามาลงให้ ในตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าแม่นออมสินแล้วก็แม่นรัฐบาลด้วยนะครับก็เลยได้มาลงให้ตอนในคลิปท้ายๆแหละก็คือมี06แหละสรุปว่ามี06แล้วก็คือเข้านะครับเป็นหนึ่งในไม่กี่โพยที่เข้านะครับผม มาดูภาพรวมของเลขดังคน เลขคนดังออนไลน์กันนะครับผม เจ๊ฟองเบียร์นะครับไม่เข้าเนาะ012กับ06แม่น้ำหนึ่งไม่เข้านะครับผมทั้งเลขทูบด้วยเลขทูบ49ก็ไม่เข้าเนาะ เจนุกนะครับเจนุกก็หลุดเหมือนกันนี่ก็หลุดกันหมดละ เพชรกล้าเข้าครับเป็นอันเดียวที่เข้าในโพยเหล่านี้นะครับมีอันเดียวที่เข้านะนี่อันนี้ก็ไม่เข้านะครับผมหรือพลังก็หลุดนะครับผมก็คือหลุดมีเพชรกล้าอันเดียวที่เป็น1 2ตัวแรกตัวนี้นะครับที่ลงไปนะครับก็คือเข้านะครับ โพยที่เข้าน่าจะประมาณนี้นะครับแต่ว่าเรามาลองดูอันอื่นกันบ้างนะครับผมวันวิสาขาเนี่ยถ้านับเป็นวันวิสาขาเป็น06ก็คือเข้าเนาะตัวเนี้ย0เข้า06กับ15เนี่ยตัวเนี้ยโพยเนี้ยเข้าแต่ว่าโพยอื่นเนี่ยหลุดหมดเลยถ้าเป็นดูนะหลุดหมดเลยนะครับ ก็คือแบบหลุดหมด นะครับผมแบบนี้หลุดหมดของอาจารย์หนึ่งนะครับอาจารย์หนึ่งก็ ชุด2ตัวไม่เข้าเนาะ3ตัวก็ไม่เข้านะครับผม สัตว์มืดนะครับสัตว์มืดก็ไม่เข้านะครับผม ไม่เข้านะ ที่มีใกล้เคียงก็แค่ตัวนี้นะครับแต่ว่าก็คือผิดนั่นแหละนะครับ0 2 7นะครับถ้าเปลี่ยน7เป็น1ก็ได้แต่ว่าก็คือผิดนั่นเองนะครับผม สูตรบวก1เดี๋ยวดูนะสูตรตัวนี้เป็นสูตรบวก1ที่คุยในช่องนะสูตรบวก1นี้ให้3นะครับก็คือผิดนะครับผมโอเค ดูเดี๋ยวเพราะโพยมันเยอะนะครับดูเร็วๆกันนะครับผม ของจารย์หลุยพลานงวดนี้นะครับหลุยพลานงวดนี้ ก็คือผิดนั่นเองนะไม่เข้าเนาะโอเค นะครับ แล้วก็เจ๊นุ้ยพารวยนะครับแม่นุ้ยพารวยนะครับ งวด16พฤษภานะครับ ไม่เข้าเนาะนี่เน้น3กับ8นะไม่เข้านะครับหลุดนะครับ อันนี้เป็น7ตัวนี้เป็นเน้นไปทาง7ก็ไม่เข้านะเพราะไม่มี7บนนะครับผมโพยนี้7 2 5 2 5 เน้น7เหมือนกันนะครับก็ไม่เข้าเนาะโอเคไม่เข้านะครับผม ดูภาพโพยนี้อันนี้7กับ3ไม่เข้าอันนี้9 2 7มาตัวหนึ่งมีเข้าที่2อยู่นะครับผม อันนี้ผิดอันนี้ไม่เข้านะครับผมในชุด2ตัว ไม่เข้าเนาะ980ไม่เข้านะครับผม ดูภาพรวมนะครับของ ซื้อหวยยังโยมชุดนี้ไม่เข้าอยู่แล้วนะครับไม่เข้านะครับ อันนี้ก็ถือไม่เข้าเนาะไม่เข้านะครับผมหลุดเนาะโอเค ต่อไปครับเราไล่เรียงเป็นทีละโพยเลยนี่ศูนย์ไม่เข้านะครับ ว่าโพยค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยวเราได้ดูต่อกันนะ7 8ไม่เข้าก็คือแบบแทบจะหลุดกันหมดละ <laughs> วันนี้ว่า โอ้0 1 2แบบ น้อยมากที่มีคนจะให้นะ มีลอตโต้แมทริกที่ให้เหมือนจะมีให้3ตัวแต่ว่าเลขค่อนข้างหลายตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมินพูดใน คลิปแยกโพย ต่อไปแล้วกันเดี๋ยวเวลาเขาให้มามันก็จะมาพูดเทียบอีกทีหนึ่งนะในโพยที่ถูกนะเราจะแจ้งว่าในโพยนี้งวดก่อนถูกนะประมาณนี้นะครับผม โพยนี้ก็ไม่เข้าเนาะ แต่ว่าสูตรเด่นด่วนบนเนตัวเนี้ย ถ้าเอามาซื้อนี่ออกเลยนะ นี่ตอนนี้สูตรเด่นบนเป็น0 1 2แต่มันเหมือนกับ0 1 2มาตัวเนาะใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราเอาตัวนี้มาซื้อนะถูกเลย <laughs> ก็กึ่งๆนะกึ่งๆว่าจะเข้าไม่เข้านะครับอ่ะ บอกลาบนะครับบอกลาบ1206มีไหมไม่มีนะบอกลาบนี่ผิดนะวันนี้นะครับผม แม่นล่างแม่นบนนะครับ10งวด16ก็ผิดนะผิดนะผิดนะ น้าอ้วนของน้าอ้วนตรงนี้ก็หลุดนะครับนี้หลุดนะครับผมไม่เข้านะครับ แต่เวลาไม่เข้าเนี่ยอย่างของดุยพลันเนี่ยแทบจะไม่หลุดเกิน1งวดนะเดี๋ยวปกติหวยออกปั๊บก็จะโพยก็จะออกมาแล้วแหละนะครับโพยออกมาแป๊บนึงโพยก็จะออกแล้วเดี๋ยวดุยพลันเนี่ยเดี๋ยวงวดหน้านะเพราะว่างวดหน้านี่ต้องเน้นนิดนึงเพราะว่าที่ผ่านมาแทบไม่หลุดเกินงวดหนึ่งเลยนะครับในระยะหลังๆที่ผ่านมานะครับงวดหน้าต้องรีบตามเลยนะครับ เหมือนคุยแบบนี้แหละตอนที่งวดที่มันหลุดไปตอนนั้นแล้วก็งวดต้องตามนะแล้วก็เข้าเต็มๆเลยจริงๆนะครับ นี่ก็หลุดตามปฏิทินนะครับผม น้อยมากนี่ก็คือ ไอ้มินแทบเอามาทุกโพยที่ลงในช่องแล้วนะ ก็คือแบบน้อยมากก็มีถูกแค่2โพย แต่ไม่มีถูกเป็นแบบ3ตัวเลยนะครับในอันที่ลงนะครับ นี่ก็ภาพรวมนี่ก็ผิดเนาะนะครับผม โพยนี้ตึกตึกตึกศูนย์ตึกตึกตึกก็ผิดนะสองอันนะครับ คือโพยมันเยอะนะบอกพูดเดี๋ยวนี้อาจารย์ปิยะแผนปิยะแผนผิดนะครับผมทั้งของจริงของปลอมนะครับผิดหมดทั้งของจริงของปลอมนะครับ เจนดูก็ผิดอยู่แล้วเนาะที่ดูไปนะครับ นี่ก็คือโพยที่ใช้ในการลงในช่องนะมา นี่ก็ผิดเนาะของงานนะครับผิดนะครับ ก็คือผิดแบบกระจุยกระจายกันหมดนะเรารีวิวกันดูนะครับว่ามีนี่ก็ผิดนะครับผมก็มีแค่โพยแรกๆนั่นแหละที่ถูกนะครับที่แจ้งไปคู่ตัวบนก็ผิดเหมือนกันนะครับ ไม่มี0 1 2นะครับนี่ดูโซน0ได้เลยนะครับ0กับถ้าไม่มี1กับ2ก็คือผิดนะครับไม่มีนะครับ นี้ก็เกือบนะแต่ว่ามัน3กับ7อ่ะแล้วเลขมันไม่มี3กับ7มันก็ผิดหมดอยู่แล้วนะครับผมนะ ก็เลขทูปก็คือผิดเนาะแม่หนึ่งนะครับผิดนะครับนี่ก็ผิดนะครับตัวจริงก็ผิด สรุปนะครับสรุปภาพรวมอันที่ ลงมีแค่ของ Lotto Matrix กับของ Ad9 นะ Ad9 ที่ เดี๋ยวว่าหน้าการต่างนะครับ Ad9 นี่แม่นแม่นเหมือนกันแม่นทั้งรัฐบาลทั้งออมสินเลย แต่ว่าออมสินไม่รู้ไม่แน่ใจนะว่ามันออกอะไรนะครับเพราะว่าไม่ได้ตามโมเดลช็อคกับหวยรัฐบาลอยู่เลยไม่ได้ตามนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตามนะครับ ก็ขอเช็คดูทีนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าถือว่า มันก็คือเกือบๆอะ2112เกือบๆแต่ว่าไม่ได้อยู่ในชุดเต็มถือว่าก็ถือว่าผิดนะ2112เพราะไม่อยู่ในชุดเต็มเนาะก็ถือว่าผิดละกันนะครับ แต่ว่าเข้าล่างนะเข้าล่างนี่06ตัวแรกเลยนะครับก็คือว่าหวยรัฐบาล06ตัวแรกก็คือเข้านะถ้าตามก็คือเข้าก็คือได้2ตัว แน่ๆได้2ตัวล่างแน่ๆนะครับผมตรงๆนะดีตรงๆในหวยรัฐบาลนะครับผม ว่าน่าจะตามใหม่นะครับของน่าจะแอดไนนะแอดไนน่าสนใจนะครับผม เดี๋ยวตามใหม่งวดหน้านะครับผม ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับว่าน่าจะพยายามเต็มที่นะครับใน การทำให้ FC ทุกท่านนะครับถูกรางวัลกันทุกคนนะครับวันนี้เอมินก็ เจ็บหนักเหมือนกัน <laughs> เจ็บหนักแต่ว่าด้วยความที่มันมีทุนเดิมแล้วมินซื้อไม่ได้เยอะตัวก็ซื้อแค่นั้นแหละตามที่เห็นนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็ แต่ตัวหนึ่งก็ซื้อแบบก็พอสมควรนะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันถูกบางครั้งต่อเนื่องเนาะที่ผ่านมานะครับแล้วก็แต่ว่าวันนี้มั่นใจเยอะก็เลยแบบทุ่มเต็มที่แล้วถ้าถูกก็คือถูกมากสุดในชีวิตเลยแหละ ก็ผิด <laughs> ก็ผิดนะครับก็เสียใจที่ทำให้ FC ทุกท่านนะครับต้อง ผิดหวังด้วยนะครับผมว่าวันนี้แบบมันหลุดจริงๆนะครับก็คือแบบถ้าจะทุกโพยหลุดกันหมดเลยนะครับผม ตามที่รีวิวเมื่อกี้ก็คือแทบทุกโพยที่ลงในช่องที่แบบว่าแม่นๆทั้งหลายนะครับก็คือหลุดหมดเลยนะครับจะมีเข้าแค่บางโพยของแอดไนอะไรเงี้ยลอตโตเมติกอะไรเงี้ยถ้าเอมินเห็นจริงๆนะอื่นๆเนี่ย คือ อันอื่นเนี่ยเดี๋ยวมันต้องเช็คจริงๆก่อนเพราะว่าปกติเอมินจะ เซฟทุกอันเอาไว้นะครับลองไปเช็คก่อนว่าอันไหนที่มันออกมาแล้วอันไหนที่แบบว่าถูกนะเมื่อก่อนเนี่ยบางอันก็มีแต่ส่วนใหญ่มีแต่ของปลอมเอาจริงก็คือมีส่วนมีแต่ของปลอม 80-90% มีแต่ของปลอมก็คือทำออกมาทีหลังว่าถูกอะไรประมาณเนี้ย ก็ งวดหน้าเอาใหม่กันแล้วกันนะครับงวดหน้าเดี๋ยวในงวดหน้ามันจะพยายามลงโพยให้ครบทุกอันครับก็ที่แผนไว้ก็คือใบหนึ่งเนี่ยอาจจะพิมพ์ออกมาสักเป็น9โพยอะไรเงี้ย แล้วก็มาพูดเป็นแบบคลิปลับแบบ9โพยหรือ18โพยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเอาเป็นแบบรวมๆให้มันได้แบบ ให้แบบได้ FC ได้เลือกนะครับอันหนึ่งแล้วก็จะเป็นแบบอันเน้นอันนี้ก็จะเน้นแยกเป็นโพยไปเป็นโพยละคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เทียบกันเหมือนเดิมนะครับพยายามที่จะปรับปรุงนะครับให้ช่องแบบ ทำให้ FC ได้ถูกกันนะครับแล้วก็ได้เลือกกันนะครับว่ามาหาตามหาโพยนี้อยู่นะอะไรประมาณนี้อันนี้แผนไว้นะครับแผนไว้น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะพยายามลงโพยให้เยอะที่สุดแต่ว่า แผ่นหนึ่งอันนี้จะอาจจะทำมาเป็นแบบ9อันอะไรเงี้ยคลิปหนึ่งอาจจะเป็น9อัน18อันนะครับแต่ว่าอันตัวนี้ก็เหมือนเดิมก็จะแยกมันเหมือนเดิมนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ